เจริญสุขสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรและผู้ติดตามทุกคน เช้านี้ก็ตรงกับเช้าวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ก็เหมือนเช่นเดิมที่พระภิกษุสงฆ์ต้องออกบิณฑบาตเพื่อโปรดญาติโยม เพื่อให้ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาได้ทำบุญทำทานใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์ อันว่าพระภิกษุสงฆ์นี้เป็นผู้เลี้ยงชีพด้วยผู้อื่น ดังนั้น การออกบิณฑบาตจึงเป็นพุทธกิจ จึงเป็นกิจวัตรของพระภิกษุสงฆ์จะต้องออกบิณฑบาต ก็ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายทั้งปวง จงมีแด่ทุกคนทุกท่านเทอญ